ถ้ามาอยู่เขาคือบ่เขาคือบ่ขุดแบบให้น้ำมันอยู่อยู่อันพื้นดินหั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้โหคือแบบลอยฟ้าแล้วอยู่ลูกมันเป็นทางอีก
อ่า
แล้วเขาคิดคือสุดเจ๋งเลยสงสัยอยากถาม
คือนะ
บ้าน บ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำห้วย
น้ำห้วย
แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำ
อันนี้เป็นคลอง
อันนี้เป็นคลอง
คลองลอยฟ้าคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครัวเข้าไปดูใกล้ๆปะ
ป้า ห้วยน้ำ
ครัวเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
อุ้ยคือแบบภาษาลาวเขาเอิ้นว่าแนวใดวะ
หน้าใดหน้าใด
ภาษาลาวเอิ้นว่าแนวใดวะแต่ครูอจือแต่ภาษาครูอคือแบบ
แล้วเอิญมาได้ได้ครูอ๋อ
แม่นไม่อย่างหานายมันน้ำบ่
นี่แหละคือคลองส่งน้ำที่ครัวถามว่าคลองลอยฟ้าทำไมไม่มีน้ำ
อุ้ย
อันนี้ครูอครูอน่ะรู้จักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของของคนไทยบอ
โดยขออนุญาตโดมันเจ็บ
แสบตานี่ฝั่งนี้ครูอเป็นทะเลครูอเห็นทะเลบอ
อ้าวน้ำทะเลเนาะหัน
อันนั้นน้ำทะเล
ป๊อ ดน้ำทะเลแท้ๆบ่หัน
แมนน้ำทะเล
อันนี้น้ำน้ำคลองน้ำตัวนี้จะไล่ไปสู่ทะเลบ่อย
แมน
ป๊าดคือว่ายิ่งใหญ่อลังการคือแต่น้ำห้วยหนึ่งบานเฮายังบ่ทอ
น้ำห้วย
แม่น
บ้านเฮาเอิ้นนึงก่อนนะ
บ้าน บ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำห้วย
น้ำห้วย
แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำ
อันนี้เป็นคลอง
อันนี้เป็นคลอง
คลองลอยฟ้าคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครัวเข้าไปดูใกล้ๆปะ
ป้า ห้วยน้ำหนนะบ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าห้วยหองหนองบึงห้วยน้ำลำธารสินะป๊าดคือมันยิ่งใหญ่อลังการแท้แล้วอันน้ำนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังไง
อันนี้คือปล่อยลงสู่ทะเล
ปล่อยสู่ทะเลเลยแบบบ่เอาไปนำใส่ไปเฮ็ดนาบ่
บอบอ
อ้าเสียดายน้ำเด้
ฮะ
ก็บ่มีนานแบบเอาไปเฮ็ดนาบ่หรือว่าเอาไปนำใส่เขาแบบเขาป้าเขาสิหมดทุนเท่าใดน้อยเนาะ
<laughs>
โอ้โห
ครูอครูอคิดแค่ว่าค่าสูบน้ำนี่ใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ฮะ
แมนใช้ไฟฟ้าในการสูบแต่ว่าน้ำนี้ไม่มีประโยชน์ในการใช้ประโยชน์ของน้ำคือสูบทิ้งเลยแต่มีประโยชน์ตรงที่ว่าช่วยในการระบายน้ำไม่ให้น้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครบางส่วนเนี่ยก็รอบๆสนามบินสุวรรณภูมิ
ป๊า ด โอ้โห
สูบทิ้งแต่ไม่ได้สูบทุกวันนะสูบเฉพาะหน้าไหนที่มีฝนตก
อ๋อป๊าดโถงามเฮาไปหันคือจะแบบ
ไปไปเบิ่งไกลๆปะ ครัวเห็นความอลังการบ่
สุด
เป็นตาย่านบ่
เป็นตาย้านก็อ้าย คือจะมีเงือก
อ่าบ่มีครัวอันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่คนไทยเห็นแล้วต้องน้ำตาไหล ทำไมถึงน้ำตาไหลเพราะว่านึกถึงเทวดาที่อยู่บนฟ้าในหลวงของของคนไทยนะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าของคนไทยท่านจะมีพระราชดำริในการ สร้างสิ่งที่ ช่วย ประชาชนคนไทย สร้างในสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไทย
โอ
ครู้เอาคิดดูเนี่ย ร้อยลูกบาศก์เมตร น้ำเนี่ย
ป๊าด
คืออยากจะบอกเลยว่าอันนี้คือจำเป็นมากเลยนะครูออเพราะว่าต้องระบายน้ำออกสู่ทะเลให้ทัน
สุดยอดเลย โอ
นอก้จากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ระบายน้ำ จากกรุงเทพออกมานะ ลงสู่ทะเลอ่าวไทยก็จะมีอีกหนึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งเดียวในไทยเลยนะครูออ
คือคอย อยากบอกว่า มาแล้วแบบ คออึ้งหึ สุด สุดยอดเลยอะไอเดียของคนไทยคือแบบ อันนี้เขาเขารวยแท้ <laughs> เขาเฮ็ด
นะ เฮ้ยจังไหน
ของน้ำหันนี่นะคือคือแบบถ้าบ่มีเงิน หลายเฮ็ดบ่ได้ได้นี่
เอามีเงินอย่างเดียวก็เฮ็ดบ่ได้
สูบน้ำแบบ คือแบบเอาน้ำนี่โป คือสิเลิกสุดน้ำนี่
บ่
แล้วเอาทิ่มละลาไหน
ก็ต้องสูบทิ้งนะเพราะว่าถ้าไม่สูบน้ำนี่ก็จะเอ่อล้น
โอ้โห
เคยเห็นน้ำท่วมกรุงเทพบ่
เคย
น่ะในช่วงหน้าหลากน้ำฝนมาจากทางเหนือนะ
อ๋อ
ไหลมาจากน้ำเจ้าพระยาจะไหลลงมาไม่ทัน นะแล้วก็ระบายออกสู่ทะเลอ่าวไทยนะบางส่วนก็สูบออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
เพื่อระบายน้ำนะครูออนะไปดูใกล้ๆปะ
อุ้ยเขาเขาเฮ็ดหยังให้
เขาหาปลาเด้
ป้าฮะ
แมน
มีปลาเด้
มีปลา
ปลาสุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในกันใกล้ๆครูออ
อ้ายเสื้อบ่ว่าน้อง อันวานเป็นตัวนั้น
บ้านเป็น
แม่น
ว้าบ้านแฮนี่นะ
แม่น
ครูออนี่ก็สิเก่งแท้เนาะ
คิดฮอดสมัยเด็กหน่อยเด้ตอนเป็นเด็กหน่อยว่านแห
พาครัวเข้ามาดูใกล้ๆ
แต่บ่มีน้ำแบบคลองใหญ่แบบนี้หั่นนะอ้าย
อันนี้เกิดจากฝีมือมนุษย์เป็นผู้สร้างนะครูออ
ป๊าดเขาเฮ็ดได้เขาสร้างได้จังไดขอถามแด่ขอถามได้สงสัยได้แท้อีหลี
<laughs> เอาถามคนไทยเอาให้ครูออถาม
ถามแด่ว่าอ่าเขาเจ้าเฮ็ด เขาเอาหยังสร้างเขาเอางบ มหาศาลไว้เลยเนาะ สงสัยว่าเขาเฮ็ดได้แนวใด
เนี่ยนี่ที่ครูออสงสัยนะ
โอ้โหแล้วน้ำอันนี้ก็ผุ่นไปสู่ทะเลอีก แล้วยังมีป่าให้คนมา
ไป
จับอีก
เดี๋ยวเราไปมองใกล้ๆไปใกล้ๆเลยติดเลย
โอ้โห
อันนี้จะมีคนมาหาปลาเลย้
โอ เขา
โอ้ได้ปลาหลายบ่
ป้าขอเบิ่งได้บ่
ได้ยักตัวแล้วเนี่ย ได้เยอะไหม ไม่ได้เลยไป นี่ครัวมาใกล้จะพาครัวเข้าไปใกล้เลย เป็นบุญของครูออนะที่ได้มาเห็น
เป็นบุญแท้ๆที่ได้มาเห็นโครงการดีๆของพ่อหลวงอ่ะ โอ้โห
ของพระองค์ท่านที่สร้างให้กับประชาชนคนไทยนะครูออ นี่ครูออเข้ามาใกล้ๆเลยครูออสัมผัสแบบใกล้ชิดเลย
โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นบุญของครูออนะที่ได้มาเห็น้
โอ
ครูออถือเป็นบุญนะครูออ
เป็น เป็นตาย่าน
ฮะ
เป็นตาย่าน
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆครูออ
น้ำน้ำใหญ่โพด โอ้
ครูออคิดแล้วก็สงสัยเหมือนบ่าวโบ้ไหมตอนที่ครูเบาไอ้ครูออถามว่าทำไมเขาถึงสร้าง
อ่า คือแบบสร้างน้ำ อู้ อยู่ลอยลอยเขาเอิ้นไว้อย่างไง
สร้างลอยฟ้าข้ามถนน
แล้วเขาเฮ็ดใดแนวใดน้องสงสัยอยู่ น้องอยากถามว่าเขาเฮ็ดใดแนวใด น้องงงเลย
ครัวเข้าไปใกล้ครัวไป
ว้า
เข้าไปใกล้ ไปสัมผัสใกล้ๆเดี๋ยวไปได้
เข้าไปได้บ่ คุยย่านก็
เอาหันหน้ามาเดี๋ยวน้องถ่ายรูปไอ้ถ่ายรูปให้ ครัว โอ้โห
ว้าแสบตา
สุดยอด
เดี๋ยว ว้าวทุกคน
นี่
เกินมาก็เห็นถ่ายให้น้องได้บ่ได้บ่
มา ครูออครูออเคยสงสัยไหมว่าทำไม
ว้าว
ว่าทำไมเพื่อนถึงสร้างลอยฟ้าเพื่อนไม่สร้างลอดใต้ใต้ดินมา
ฮันแหละน้องว่าสิท่ามาอยู่เขาคือบ่เขาคือบ่ขุดแบบให้น้ำมันอยู่ อยู่อันพื้นดินหั่นน่ะ
อ๋อ
โอ้โหคือแบบ ลอยฟ้าแล้วอยู่ลูกมันเป็นทางอีก
อ่า
แล้วเขาคิด คือสุดเจ๋งเลยสงสัยอยากถาม
คือหนึ่งคือทำไมถึงสร้างลอยฟ้า คือสูบน้ำจากด้านบนเนาะ เขาจะสร้างให้สูง
โอ้
ให้สูงกว่าแม่น้ำทะเล สูงกว่าน้ำทะเลเพื่อ
โอ้
เวลาช่วงที่เขาไม่สูบน้ำน้ำทะเลจะไม่ไหลกลับไปฝั่งนู้น
โอ้ สุดเจ๋งเลยอะไอเดียเขาสุดยอดหน่อยเนาะ
แม่นว่า อ่าเพื่อจะไม่ให้น้ำทะเลไหลกลับเข้าไปท่วม
ป๊าด
นะครัว
จักอาบ
แล้วทีนี้ครัวสงสัยไหมทำไมตึงตุ่มตามตุ่มตามตุ่มตามแบบนั้น
ก็ยังมา
เขาจะสร้างเป็นตุ่มเป็นตอหม้อ จะดักน้ำเอาไว้ เพื่อ ลดแรงกระแทกของน้ำ เวลาน้ำตกลงมา จะมีตุ่มมีตุ่มมีตุ่มเป็นตอหม้อตรงนั้นเด้
น่า
แมน
น้องคิดว่าอันเข้า แบบ เขาลาดลงแบบมันเป็นสไลเดอร์บ่แม่น่ะ
บอบอได้บอแมนแมนมีตุ่มมีตุ่มมีตุ่ม
อ๋อ
เป็นคือจังตอหม้อน่ะนะ
น้องก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะน้ำนั้นปกติ น้องคิดว่า น้ำเป็นย้อนน้ำหลายโพด
งอแมนเพื่อลดแรงกระแทกและการกัดเซาะและเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ
ป๊าดสุดยอดเลยไอเดียความคิดแบบ
แนวคิดของคนไทย ถ้า
คิดบ่ท่องเลยว่า
ถ้าครูออคิดว่าถ้าเกิดเขาสร้างลอดใต้ดินมาแต่เวลาที่เขาไม่สูบน้ำล่ะ น้ำก็จะไหลกลับคืนไป
อ๋อ อ๋อ
ให้ครูออเรียนรู้เด้อเรียนรู้แนวคิดนี้เยอะๆเพื่อไปบอกสอนนักเรียนและไปปรับใช้ในชีวิตที่บ้านเราครูออ
แม่นมีประโยชน์หลายได้นี่ แล้วเขาคิดได้จังได้เนาะ แล้วอันไอเดียที่ว่าคนที่ว่าคิดแล้วก็สร้างนี่คือแบบ สุดยอดเลยครูออบอกว่า สุดเจ๋งที่สุดเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งโครงการของ แนวคิดของในหลวงของคนไทยรัชกาลที่เก้า
อ๋อ
พระองค์ท่านทรงแบบว่าทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชน
ว้าวนับถือนะ
นะฮะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้พาครัวไปก็คือเป็นสะพานภูมิพล นะฮะ
อลังการงานสร้าง แล้ว
ฮะ
อ่า พ่อหลวงพระองค์ท่านเพิ่นมีโครงการหลายโครงการเนาะอยู่ไทยเนาะ
หลายพันโครงการในประเทศไทยรวมทั้งบ้านบ่าวบ้านเราน้ำเด้ บ่อแก้วนั่นก็ไปเด้
น่า
มีโครงการของพระองค์ท่านเด้
โรงเรียนที่ครูอสอน เอ่อก็เป็นโรงเรียนของ องค์พระเทพ
โอ้พระเทพ
ไปไปใช่แมนไปช่วย
โอ
ให้ทุน
้
ให้ทุนสร้างโรงเรียน
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนี่แหละเกียรติผลที่ครูอหลงรักเนาะ
โอ้โห
เป็นยังไงครูอเป็นยังไง
โอ้เป็นบุญตาที่น้องได้ที่ครูออได้มาเห็นโครงการของ อ่าพ่อหลวง
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านเพิ่น สร้าง ให้คนไทยน้องน้องว่าแล้วน้องคิดฮอดแล้วน้อง จะน้ำตาไหลแบบ ซาบซึ้งอ่ะดีใจแบบรู้สึกโชคดีแทนคนไทยอ่ะที่มี พ่อหลวง มีพ่อหลวงพระองค์ท่านเพิ่นเห็นความสำคัญแล้วก็สร้างหลายโครงการให้ ประชาชนคนไทยเนาะชาวไทยได้ มีความสะดวกสบาย
อ่ะ
ในหลายๆด้าน
ทำไม ทำไมครูอถึงซาบซึ้งและเทิดทูนพระองค์ท่าน
เห็นใน การ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะว่าเห็นการทำงานเหน็ด แบบไม่เหน็ดเหนื่อยของพระองค์ท่าน เห็น ที่พระองค์ท่านสร้างแต่ความดีแล้วก็ เห็น ประชาชนต้องมาก่อน อู้ น้องจนเว้าบ่ออกเลยอ้าย น้องบ่ฮู้สิเว้าเลย คือน้องเว้าอะไรแบบน้อง เบิ่งตั้งแต่ อ่ามีโทรทัศน์เนาะเห็นหน้าพระองค์ท่าน แต่เรื่องได้ยินได้ฮู้ข่าวได้อ่านข่าวคือฟังวิทยุแล้วก็ต่อมาก็คือโทรทัศน์ แล้วก็รูปพระองค์ท่าน แล้วก็เห็นในสิ่งที่พระองค์ท่านสร้างให้คนไทย แล้วก็เวลาที่ครูออมาเมืองไทยนี่ครูออได้ยินว่า เวลาเขาอ่า ชาวไทยลำบากแล้วเขาเขามักคิดอ่าเขาจะคิดฮอดพระองค์ท่านเหมือนก่อนหั่นน่ะ แล้วน้องก็ยังคิดว่าโอ้ ขนาดอ่าครูอ๋อ ขนาดครูอ๋อเป็นคนลาวครูอ๋อยังซาบซึ้งยังฮัก คนไทยเขาฮัก พ่อหลวงพ่ออ่า พระองค์ท่านหลาย แล้วก็ เวลาเห็นพระองค์ท่านไปลงไปบนลำบากขนาด คือบอกคิดบอกฝันเลยว่า ในโลกนี้แบบ มีคนที่เสียสละคือพระองค์ท่านน่ะนะ บอนทุกบอนลำบากไปเข้าไปได้เบิดทุกบอนทุกแนวแบบ บอกคิดว่ามันสิลำบากขนาด น้องบ่ฮู้คำสิเว้าเป็นภาษาไทย ภาษาลาวก็คือ สุดๆเลย เพราะน้องได้เห็นได้เบิ่งตั้งแต่น้องยังน้อย
อ่ะ
ผลงานของพระองค์ท่านเพิ่น
เป็นเรื่องดีนะครัวเนาะ ก็อย่างที่บ่าวได้เกริ่นไว้ก่อนหน้าเลยว่าคลองเนี่ยมีประโยชน์มากต่อคนไทย นอกจากการระบายน้ำในช่วงน้ำหลากนะ นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลออกสู่อ่าวไทยแล้วก็จะมีแม่น้ำแม่กลองนะนอกจากแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จะมีคลองนี้นะอันนี้คือหนึ่งเดียวในประเทศไทย
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
แมน ป้า
น้องอยากเอาแว่นตาออกเบิ่งให้แต่ให้แบบนี่แต่มันมันเหลื่อมตากว่า
อ๋อแสบตา
แสงแม่นแสงแสงแดด
มันซ่อนนะครัวเนาะ
คือแบบออนซ่อนไอเดียคือ
บางบาง
เขาทุ่มงบ
คุ้มงบแต่ไม่ได้ประโยชน์จากงบนี้ได้แค่ประโยชน์แค่สูบน้ำออกมาแต่น้ำนี้ไม่ได้เอาไปนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรเลยคือสูบทิ้ง
โอ
นะ
้
ครัวนะถ้าเป็นคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเหมือนเหมือนทางธรรมดา
โอ
เหมือนสะพานข้ามธรรม้ดามาเห็นตรงนี้แล้วโอ้โหอลังการ
แม่นไอ้คือเมื่อกี้น้องยังว่าเอ๊ะ น้องยังไม่อยากเสื้อมาได้อะว่ะ อยู่เทิงมันมีน้ำ บ่แม่นตี้เขา ปกติน้ำจะอยู่พื้นมันว่าอันนี้น้ำคือว่ามาอยู่เทิง ประเทศไทยนี่คือแบบน้ำก็อยู่เทิง อ่ามีรถไฟ ลอยฟ้าน้ำลอยฟ้าโอ้โห อยาก
อันนี้ก็
อยากให้ หลานๆของครูออพ่อแม่ของครูออได้เห็น ความเจริญ
และก็แนวคิดเนาะ
และ แม่นความคิดไอเดียของเขาเจ้า คือสุดเจ๋งสุดยอด เขาสร้างได้
บางคนก็จะสงสัยนะสงสัยว่าทำไมไม่ทำใต้พื้นดินลอดมา
เออฮันแหละ
ทำไมต้องทำลอยฟ้าเปลืองงบประมาณ อ่า
เมียน ทั้งๆที่มันใส่งบหลายด้วยเนาะ
อ่านะนะนี่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะท่านผู้ชมครับที่บ่าวโบ้เองอยากจะพาครูออมาเนี่ยฮะและครูออก็จะเอานำบทเรียนนี้ ความรู้นี้ไปบอกคนที่บ้านแล้วก็ทำในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครูออเด้อนะขอบคุณออครูอหลายขอบใจครูอหลายนะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้เองก็ชื่อว่า
โดย
จะ
อ๋อ
ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปกันแล้วกันนะฮะ ท่านใดที่มาและชื่นชอบในการนำเสนอของพวกเขาสองคนก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาบูนะฮะไปติดตามครัวทางช่องครัวระดาเนาะ
โดยฝากติดตามช่องของครูอรดาเด้อ
เนาะ จ้า
ตำหนิที่สมครูอได้เด้อ
บ๊ายบาย
บายสบายดั
สวัสดีคร บโอ้โห
ี โอ้ โห
โอ้โห สุดยอดครัวสุดยอด